เยี่ยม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 
จะหมดเวลาจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
ช้าช้า เฮ้ยหมดเวลาทำไงต่อ
พี่ล้มไปทิ้งแสบมากเลย
ใช่พยายามว่าเวลาเล่นญาติเทียมอยากให้ใส่ถุงเท้ายาวๆมาไง
ค้ำ
หล่นเองนะหล่นเองไม่มีใครทำลายเลยนะ
ไม่จงใจ
อย่านะ
เขาโดนใส่
เขากระโดดใส่เรา
ตัวกางเกงเบอร์ 9เฮ้ยไอตอนเนี้ยมันดึงเนี้ยโหโคตรล้างกางเกงในอ่ะ
เออพี่เห็นอยู่ พี่ก็เลยด่ามันนิดนึงไงบอกว่าแม่งไม่ต้องเรียกฟาวเลย ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
พี่โมเล่นเก่งมากเลยพี่
เล่นใช้ได้พี่โกอ่ะ
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง ฮะ น้ำเหรอ
ใครนำเรานำหรือเขานำโอ้ยตั้ม
เฮ้ยฝั่งนู้นนำ1-0แล้ว
เรานำ
เรานำ ฝั่งนู้นเรานำ1-0แล้ว
เราเป็นคู่แรกที่ต่อเวลาเว้ย โทษหรือเปล่าผมซ้อมมาดีเลยนะจุดโทษเนี่ยเฮ้ย
ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน ใจเย็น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 
ใจเย็นปาล์มใจเย็น
ไอคนนั้นน่ะมาเล่นแรงไอคนที่นั่นน่ะ
ปาล์มใจเย็นปาล์มกลับมา
ปาล์มใจเย็น
นั่ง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  เดี๋ยวมาก่อนมาก่อน
ไม่เป็นไรพี่มัน50-50อ่ะ
แล้วมันมาผม
ไม่เป็นไร
แล้วพี่ก็ดูนั่งเลย
โอเคมัน50-50ผมก็ดูอยู่